จบห่างไปนะ ถ้ามีแท่งยืนยันโอ้โหห่างไปนะครับ ขอให้ลงมานะครับลงมา ตรงแนวนะ ถึงเส้นนะกดขึ้นนะครับ มาลงมาไหม ลงมาถึงไหม ลงมาไหม ขออีกขอให้ถึงเส้นนะครับ ถึงเส้นผมกดขึ้นนะครับ มาอีกนิดนึง โอเคครับได้ตรงไหน โอ้โหได้บนแนว <laughs> ได้บนแนวนะครับ มา ลุ้นนะครับในตำแหน่งไม่ค่อยดีนะครับ ตำแหน่งไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็ ถึง กะแนวนี้นะครับแนวนี้ ถึงเส้นแล้วกดขึ้นนะครับ จะได้ไหม ไหวไหม โอเคครับก็ชนะไปนะครับโอ้ได้บนแนวนะครับ ก็ ถือว่าได้ตำแหน่งดีนะครับก็เนี่ยครับผมเห็นแท่งยืนยันนะครับลงมาแตะแล้วก็มีการดันกราฟขึ้นไปนะครับแล้วแท่งนี้ลงมาถึงเส้นแล้วผมก็กดขึ้นนะครับก็ชนะไปนะครับออเดอร์นี้นะครับ